ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่างก็ไปด้วยกันนั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ
Đi cùng nhau.
ไม่ใช่ไม่เอามันนะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละทุกอย่าง
Đi cùng nhau.
เดี๋ยวมันจะคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันเองว่างล้างช่วยไปด้วยกันเอง
Chống không rửa giúp nhau
ไม่ใช่พยายามจะหลุดจากมันนะ กอดมัน ไม่ใช่พยายามจะทิ้งมันนะกอดมัน ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างลูก เดี๋ยวมันจะได้ไล่ล่องรอยล้างช่วยกันไปว่างล้างช่วยกันไปเดี๋ยวโปรด ไม่ใช่ทิ้งมันมหากรุณาเนี่ยไม่ใช่ทิ้งมัน ไม่ใช่ละจากมันลูก แต่ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งทิ้งมันตัวทิ้งเอง ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งลูก ไม่ใช่ไปละมาลูกจากละตัวละเองมหากรุณาเนี่ยละมันทั้งตัวละละมันทั้งตัวไม่ละ
Từ bỏ cả cái không từ bỏ.
ก็ไปด้วยกันทุกอย่าง ไม่ก็ไปด้วยกันเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง ไม่ใช่ไม่จากมัน
Chứ không phải là không khỏi nó.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันน่ะลูกเดี๋ยวมันจะดับล้างไปกันเองไม่ใช่ไม่จากมัน
Dập tắt lửa, chứ không phải là không khỏi nó.
หรือว่าไม่ใช่แค่ไม่
Hay cũng không phải là chỉ mỗi
ไม่ใช่แค่ไม่ ไม่ใช่แค่ไม่จากมัน
không phải là chỉ mỗi không
ไม่ใช่แค่ไม่จากอะไรลูก
phải là chỉ mỗi không khỏi cái gì.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ล้อมกันไปเลย
Đồng thời luôn,
เหมือนกันไปเลยทุกอย่าง
giống nhau luôn mọi thứ.
ถ้าอย่างนี้มันดับล้างช่วยกันไป ไม่ใช่ดับหนีจากมันลูกดับล้างช่วยไปด้วยกัน
Dập tắt lửa giúp
ดับล้างช่วยมันนะทุกอย่าง ดับล้างช่วยไปด้วยกัน
lửa đi cùng,
ไม่ใช่ดับจากมัน
phải là dập tắt,
ไม่ใช่ดับจากอะไร
không phải là dập tắt khỏi
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่เรียกว่าดับล้างมัน
gọi là dập tắt lửa,
ดับล้างมันดับล้างช่วยมัน
tắt lửa giúp,
ไม่ใช่ดับจากมัน
không phải là dập tắt khỏi nó,
ไม่ใช่ดับจาก อะไร
không phải là dập tắt khỏi cái gì.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยเรียกว่าดับมันทั้งดับทั้งไม่ดับ
Là dập tắt cả,
ดับมันทั้งตัวดับตัวไม่ดับอะไรลูก
dập tắt cả cái dập tắt cả cái không dập tắt.
นั่นแหละไม่เหมือนกันเลยลูกไม่เหมือนกันทุกอย่าง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลย อย่างเนี้ยมันจะไม่เหลื่อมล้ำไม่แตกต่างดับล้างเหมือนกัน ดับล้างเหมือนกัน ดับช่วยกันไปลูก ดับล้างเหมือนกันไป ดับล้างไปด้วยกัน ไม่ต้องแบ่งแยกอะไร ไม่เหมือนกันไปเลยทุกอย่างอย่างนี้มันจะดับล้าง คือมันไม่ใช่ดับหนี ใช่ไหมมันไม่ใช่ดับหนีจากอะไรอ่ะ มันดับช่วยไม่ใช่ดับหนีจากอะไร ดังนั้นมันดับช่วยเนี่ยมันไม่ใช่ไปดับจากอะไรมันไม่ใช่ไหม้จากอะไร ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละรูปธรรมนามธรรมสรรพสิ่งสรรพธาตุไปด้วยกันนั่นแหละอย่างนี้ก็เรียกมันดับล้างช่วย อย่างนี้เรามหากรุณา